กระแสน้ำเปลี่ยนวิถีชีวิตปลา กระแสเวลาเปลี่ยนวิถีชีวิตคน สวัสดีครับ ทุกทุกท่านครับ เรามีนัดกันเป็นประจำขอเปิดหัวใจเปิดบ้านของชมรมฮวงจุ้ยกับชีวิต เข้าสู่การพยากรณ์ เรื่องงามยามดี และวิถีชีวิตของ สิบสอง นักษัตรในเดือนกรกฎาคมครับ ทุกๆท่านครับ ตั้งแต่วันที่ หก กรกฎาคมเป็นต้นไป จะเป็นเดือนกุ้ยบี คือเรากำลังก้าวเข้าสู่เดือนแพะจริงๆ เดือนนี้สำคัญนะครับ เพราะกำลังจะเป็นกลางปี เชื่อมโยงกัน ปีนี้เราคงรู้นะครับว่าเป็นปีข้างบนเป็นทองข้างล่างเป็นน้ำที่เขาเรียกกันว่าหนูทองธาตุดิน ทองใช้ไปแล้วหกเดือนจากนี้ไป เราจะมีปฏิกิริยากับหนูเต็มที่ ใครที่ว่าชงตอนต้นปีไม่ตกใจคุณเตรียมตัวได้ เพราะหนูกำลังจะออกฤทธิ์หลังหกเดือนจากนี้เป็นต้นไป เดือนนี้ศาสตร์ของจีนเสี่ยวสู้และไต่สู้ครับ มันกำลังเป็นปลายฤดูร้อน พร้อมที่จะเข้าในต้นฤดูใบไม้ร่วงจากข้างหน้าครับ เดือนนี้ซาสัวอยู่ทางทิศตะวันตก จะทำอะไรทุบขุดเจาะในบริเวณตะวันตก ดูฤกษ์ยามไว้สักนิดนะครับ ปีร้ายกว่าเดือน เดือนร้ายกว่าวัน วันร้ายกว่าเวลา ทั้งหมดทั้งมวลนั้นคือฮวงจุ้ยกับชีวิตครับ วันนี้ดาวของประเทศหรือดาวของโลกเลขเจ็ดเข้ามาอยู่ตรงกลาง นั้นทั้งปีครับที่พยากรณ์กันตอนแรกว่ามีโรคระบาดมันก็มีจริงครับ แต่เดือนนี้ครับ เป็นเดือนของดาวเลขสามก้าวเข้ามา เลขเจ็ดคิดว่าใหญ่เป็นดาวป่วยไข้ เป็นดาวของผู้หญิงพูดมาก เป็นดาวของคดีความ ดาวเลขสามก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ดาวเลขสามคือตัวมังกรความยิ่งใหญ่ ดาวที่ประจำอยู่ทางทิศตะวันออก แล้วมันเป็นระบบเสียงดัง เสียงระเบิด เสียงฟ้าผ่า เลขสามคนไทยคิดว่ามันเป็นดาวการทหาร ระวังนะครับ อย่าไปแย่ทหารมากนะฮะ เดือนนี้เขามีพลัง อาจจะมีนกหวีดออกมาเปล่า มาเป่ากันบ้าง <laughs> ต้องทำใจหน่อย ฉะนั้นกลางบ้านถ้ามีปัญหา ให้ใช้คำพูดค่อยๆเจรจาพูดคุยกันทุกบ้านจะมีปัญหาขัดแย้งกันแน่นอนโดยเฉพาะมันจะมีเรื่องของคดีความวุ่นวายก้าวเข้ามาสู่ ถ้าเราได้เจรจาทุกอย่างมันก็ผ่อนปรนดีขึ้น แต่ดาวที่ดี มาอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงทิศตะวันตกเฉียงใต้ สาวแก่แม่ไม้จะมีโอกาสได้เจอคนถูกใจ บอกไว้เลยนะครับสาวแก่แม่ไม้เจอคนถูกใจบางคนจะมีโอกาสได้แต่งงานครั้งที่สองมีนะครับเพราะดาวแสดงความยินดี ไปสถิตอยู่ตำแหน่งนี้ครับ การเงินอยู่ที่ไหนในเดือนนี้ การท่องเที่ยวจะ เฟื่องฟูเริ่มมาจากทางทิศเหนือก่อน จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นยิ้มแย้มแจ่มใสในทางทิศเหนือมากยิ่งขึ้น นั่นคือความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นจากนี้ไป ทุกครั้งที่เจอผมต้องมาเจาะรายละเอียดแต่ละปีแต่ละนักษัตร ต่อไปครับเรามาเริ่มต้น คนเกิดปีหนูก่อน คนเกิดปีหนู หนูนั้นเป็นคนที่ชอบมีเพื่อนมาก เพื่อนน้อยใหญ่ก็แล้วแต่คบ และ สนิทได้โดยรวดเร็ว เดือนนี้ตัวหนูมาเจอตัวน้ำเหมือนกันเราเรียกว่าเกียบใช้ คนเกิดปีหนูในเดือนนี้จะมีความกระตือรือร้น ต่อสู้แข่งขัน เกียบใช้ก็มันมาแล้วครับมากระตุ้นให้เจอตัวไหนเจอกือเจียกัว แต่เหมือนกับเรา เต็มที่ครับหนูเต็มที่แต่เจอกฎหมายบ้านเมืองเบรกเอาไว้เหมือนมีระเบียบวินัยมาเบรกพอมาเบรกรู้สึกเซ็งครับ กลายเป็นตอนนี้ครับ ความ ความกระตือรือร้นที่อยากได้สตังค์นั้นมันมากเพราะว่าพลังมันมาเยอะครับเมื่อมาเยอะถูกเบรกทำให้คุณนี้รู้สึกอึดอัดเพราะอึดอัดคุณจะกลายเป็นคนขี้บ่น โดยไม่รู้ตัวทำให้เพื่อนร่วมงานเพื่อนใกล้ตัวใกล้ชิดวุ่นวายแล้วมีโอกาสเสียทรัพย์ เกิดคดีความเพราะอะไรครับหนูกับแพะมันเฮงกันฮะเฮงกันเรื่องนี้จือบะจือเบ้าบีศัตรูเป็นพิษข้ามชาติฉะนั้นคนเกิดปีหนูต้องระวังแม้แต่เพื่อนฝูงจะมีการทรยศหักหลัง ให้จำและผมเตือนสติเอาไว้ อดทนในเดือนนี้ให้มากทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนี่คือหนูครับต่อไปมาถึงคนเกิดปีฉลูหรือปีวัว เดือนนี้เป็นเดือนที่แพะกับวัวชงกันครับ เมื่อไร สองตัวนี้ชงให้จำไว้ว่า เดือนนี้คนเกิดปีฉลูการเงินจะมีปัญหาใช้จ่ายจะต้องระมัดระวังเหมือนกระเป๋าสตังค์แตกออกมามีโอกาสหล่นหรือมีโอกาสลงทุนแล้วขาดทุนนะครับมาตรงเพียงใช้ปะทะกับปีเกียง เพียงใช้ถ้าเป็นผู้ชายแปลว่าเจอของสวยๆของงามๆรู้สึกติดอกติดใจแล้วปีเกียงพักพวกเพื่อนกันเองก้าวเข้ามาในชีวิต พี่ขอนะ สิ่งที่น้องชอบ น้องก็อึดอัดในอุราแต่จำเป็นต้องยอมให้เขานี่คือคนเกิดปีฉลูฉะนั้นเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นหนึ่งทำงานเหน็ดเหนื่อย แล้วไม่ได้ดั่งตัวเองประสงค์ครับ แถมยังมีโอกาสถูกหลอกและใส่ร้ายเหมือนพี่ขอนะน้องแล้วยอมไหมละไม่ยอมก็ไม่ได้ ให้ระวังเรื่องญาติพี่น้อง อย่าไว้ใจเขาให้มาก ทำอะไรแม้แต่ลูกน้องติดตามไปดูว่าเขาทำจริงดังที่คุณบอกหรือเปล่า นี่คือคนเกิดปีฉลูครับ มาถึงคนเกิดปีเสือตอนนี้ คนเกิดปีเสือคิดการใหญ่ แล้วคิดการไม่ต้องเจรจา ตะครุบเหยื่อเลย มาในเดือนนี้เป็นยังไงครับเดือนนี้น้ำมาเกิดไม้แรงกระตุ้นมากขึ้นเจี้ยอิงเจอเจี้ยใช้เป็นดาวดีทั้งคู่ความรู้ความสามารถเสือในเดือนนี้จะมีโอกาสพบผู้ใหญ่ใจดี ทำงานอยู่จะมีคนมาสนับสนุน การเรียนรู้การวางแผนค่อนข้างแยบยลและทำอะไรไปราบรื่นค่อนข้างมากแต่ครับ การคิดการใหญ่มันมีโอกาสผิดพลาดอยู่แล้วโดยเฉพาะเสือ คิดว่าตัวเองมันมีกำลังฉะนั้นคิดแล้วคิดอีกก่อนที่จะกระโดดลงไปตะครุบเหยื่อนิดนึงนะครับ ชีวิตชีวิตการงานของคุณและชีวิตในครอบครัวมันเหมือนน้ำขึ้นน้ำลง ไม่แน่นอนดังนั้นต้องปล่อยวางและวางใจไว้นิดนึง ให้ถือโอกาสเดือนนี้มาเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงการทำงานการวางแผนชีวิตของคุณอย่าประมาทเป็นอันขาดแล้วเสือ จะปลอดภัย กระต่ายบ้างครับมาถึงคนเกิดปีกระต่าย จอบเพียงอิงเจอเพียงใช้ เพียงอิงนั้นคือเทคนิคการคิดการวางแผนอย่างรวดเร็ว เพียงใช้นั้นคือการที่สนใจในสิ่งที่ หรูหราวิวิสมาหลาดูดีดูเป็นของคุณค่าฉะนั้นในเดือนนี้ความสามารถของคุณใช้ให้เต็มที่จะมีโอกาสร่ำรวยแบบฟลุกๆมาถึงการพยากรณ์ ว่าถึงโชคลาภดี จำไว้นะครับเพียงอิงความคิดเพียงใช้คือโชคลาภแบบฟลุกๆเดือนนี้กระต่ายมีโอกาสได้เงินแบบฟลุกๆแต่ความไม่รักดีต้องระวังสักนิดนะครับ ความไม่รักดีก็บางคนนะครับมันไม่รักดีทำให้วางแผนผิดพลาดเพราะ มันต้องได้ มันมีความคิดว่าฉันเคยทำได้ แต่มันมีโอกาสพลาดฉะนั้นมีทั้งดีและร้ายสำหรับคนเกิดปีกระต่าย ถามว่าเพราะอะไร เพราะเดือนนี้เป็นเดือนแพะ ไหเบ้าบี กระต่ายกับแพะเกื้อหนุนกันแต่ขาดหมู คือขาดการเดินทางติดต่อนี่คือหลักการพยากรณ์นะครับเพราะฉะนั้น หัวหายไปหนึ่งหัวแค่สองหัวอย่าเพิ่งมั่นใจให้เต็มที่กระต่ายครับ มังกรแล้วครับคนเกิดปีมังกรคิดการใหญ่ทำใหญ่ในเดือนนี้มังกรกับแพะ มันเขาเรียกว่า มันไม่ชงแต่มันมันเฮงกัน อ่ามันเฮงและไห่กัน มีการพบและพลัดพรากฉะนั้นให้ระวังเรื่องของการลงทุน เกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะครับ มาดูตามหลักพยากรณ์ น้ำกุยเจอกับตัวกี้เป็นเจี้ยใช้กับเกียบใช้เกียบใช้แย่งชิงเจี้ยใช้นางเงินของเราแท้ๆหลักการพยากรณ์ก็เลยพยากรณ์บอกว่าเกียบใช้แย่งชิงจะมีคนมาหลอกเอาสตังค์ในกระเป๋าค้าขายโดนหลอกมีโอกาสถูกต้มตุ๋นเสียหาย สำหรับผู้บริหารหรือคนที่ควบคุมการเงินอยู่ คนเกิดปีมังกรนะครับเกาะให้แน่นครับอย่าเชื่อใจแม้แต่ลูกน้องเราที่เราให้เอาเงินเข้าออกในบัญชีเขาอาจจะไม่โกงแต่เขาหมุนไม่ทันเลยเอาเงินเราไปใช้ดังนั้นต้องระวังให้ดีครับ มีของหายของตกหล่นมีสมาธิลุกขึ้นจากรถแท็กซี่ ให้ระวังนะครับหุ้นส่วนมีโอกาสหักหลังคุณนั่นคือคนเกิดปีมังกรครับ เรามาต่อครับถึงคนเกิดปีงูแหมคึกคักกันน่าดูครับผมพยายามสอดใส่ในหลักวิชาการและเรื่องราวต่างๆที่ลงไปตามระบบธาตุให้มันครบถ้วนครับคนเกิดปีงู เจี๊ยกัวเจอเสียกัว ผู้หญิงกลัวดาวเสียกัว มีโอกาสเลิกกับสามีนะมันคนเกิดปีงู ปากคุณต้องระวัง พูดอะไรต้องคิดก่อนพูดนะฮะแล้วตัวเจี๊ยกัวนั้นก็คือคู่ครอง ผู้หลักผู้ใหญ่ คนเกิดปีงูในเดือนนี้ ถ้าคุณกำลังเดินสายเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ผู้ใหญ่กำลังจะเล่นงานคุณ มีโอกาสไม่ได้ต่อการทำงานหรือตกงานเป็นอย่างสูง งูไม่ค่อยดี มาดูหนึ่งมีปากเสียง สองเพื่อนร่วมงานเข้ามาแย่งชิงงานของคุณ อย่าใจร้อนเป็นอันขาดและอย่าเอาแต่ใจกับตัวเอง นี่แล้วทำยังไงถึงจะแก้ไขปัญหานี้ได้ ถ้าเกิดอยู่ตอนนี้ คุณกลับไปเอาใจใส่ลูกน้อง ดูแล take care เป็นอย่างดีทุกอย่างจะพลิกผันให้ลูกน้องเอ็นดูและสงสาร ไม่ย้อนเกล็ดคุณได้ดังนั้นงูต้องระวังเป็นอย่างมากเป็นอีกปีหนึ่งที่น่ากลัวนอกจากปีฉลูแล้ว เรามาต่อคนเกิดปีม้าครับ ม้าแพะฮะกันก็จริงในเดือนนี้แต่อะไรจะเกิดบ้าง เพราะคนรักกัน แต่เรามาดูระบบธาตุครับ ม้าเจี๊ยกัวกับเสียกัว มามาเลยครับ เจี๊ยกัวกับเสียกัวมีความขัดแย้งจากคนที่เคยรักกัน เชื่อใจกัน มั่นมั่นในคำมั่นสัญญาอันนี้ครับ มีปัญหาสารพัดเกิดขึ้นไม่ดี จากคนที่ดีกันจำไว้นะครับ เป็นเดือนฮะก็จริงแต่ระบบธาตุนั้นมันไม่เกื้อหนุนกันเพราะ มันเกิด ภายในครอบครัวคุณเอง ผัวเมียทะเลาะกันเมียก็ไปดึงเอาแม่ยายเข้ามาวุ่นวายด้วย ตัวคุณเองก็ไม่เข้าใจเพราะความเชื่อใจกันเองฉะนั้น ทำสมาธินั่งทำใจให้เบาๆไปท่องเที่ยว เสียบ้างจะได้มีความสุขนั่นคือม้าครับธรรมดาม้าก็ชอบท่องเที่ยวแล้วเรามาต่อแพะครับ คนเกิดปีแพะเดือนแพะคึกคักมีชีวิตชีวาเหมือนเจอปีเกียงเจอพรรคพวกเพื่อนฝูงพวกเดียวกันเข้ามา ชักชวนให้ไปทำอะไรครับ เด็กแว้นเมื่อรวมตัวกันแล้วมันไปทำอะไรครับ คุณก็ต้องระวังครับไปทำอะไรไปทำเรื่องที่มันเสี่ยง เสี่ยงภัย หวาดเสียว น่ากลัว เอาแต่ความสนุก ระวังนะครับ กิจการงานเหนื่อยมาก มีเรื่องเสียหายถูกใส่ร้าย หลอกลวงและต้มตุ๋น นั่นคือแพะครับ มันจะคล้ายสไตล์เดียวกับฉลู กับวัวที่มันชงกันแล้ว มันวุ่นวาย เพราะดาวตัวกี้เหมือนกันในหลักวิชา จากแพะมาต่อ เป็นลิงครับ คนเกิดปีลิงเจอเสียกัวกับเจี๊ยอิง ความคิดความอ่านคุณได้ถ่ายเทออกไปครับ มันเต็มที่ แต่งเพลงมาหลายเดือนยังไม่ได้ร้องสักที เดือนนี้เตรียมตัวมีโอกาสจะดังภายในเพลงเดียวสำหรับคนเกิดปีลิง ไม่ว่าจะลิงรอบไหนก็แล้วแต่เดือนนี้มีโอกาสฉะนั้น หนึ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีโอกาสถ่ายเทมาก เพื่อนฝูงจะอิจฉาริษยา งานมากเพราะความตั้งใจที่คุณจะทำไม่ทำก็ไม่ได้มันอั้นเต็มที่แล้วมันต้องถ่ายเทออกกิมไปแซจุ้ยทองไปเกิดน้ำนะมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย บางท่านต้องย้ายถิ่นฐานบ้านเกิดซะเลยครับหรือมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ คุณเดินหน้าเต็มตัวคุณมีโอกาสดังอาจจะขัดแย้งกับเพื่อนฝูงบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์กัน นี่คือลิงครับ เรามาดูคนเกิดปีไก่ต่อครับไม่กำลังสนุกจริงๆครับคนเกิดปีไก่เจียซิงเจอเพียงอิง เจียซิง เจียซิงคือกินของมงคลเพียงอินคือของดีดาวสองดวงนี้มันมันมันกำลัง เขาเรียกกดดันกันอยู่อีกอันหนึ่งดาวดีอีกอันหนึ่งดาว ถูกหลอกให้มันคุณไป ค่อนข้างว่าเกินกำลังไปนิดหนึ่งเรื่องงานมันก็เลยเกิดหนึ่งระวัง มีกฎเกณฑ์ถูกหนีหนี้ถ้าคุณเป็นเท้าแชร์ จะมีลูกแชร์หนีในเดือนนี้ ระวังนะครับหนึ่งนะครับสองกลายเป็นความวุ่นวายของคนอื่นและส่งให้ตัวคุณนั้น เดือดร้อนมากครับ ยังไม่พอครับ มันมีทางเดินของอาหาร กินอะไรระวัง ถูกวางยาพิษ เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งไปออกกำลังกายนะครับวางขวดน้ำไว้มันเจาะขวดน้ำ และมันหยอดยาพิษมีนะครับถึงตำราโบราณเขียนไว้ก็จริงแต่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้สำหรับคนเกิดปีไก่ในเดือนนี้ จดไว้เลยครับคุณจะถูกโดนโกง แน่ มาต่อครับปีต่อไปครับ ปีหมาครับคนเกิดปีหมาเจี้ยใช้เจอเกียบใช้ เจี้ยใช้ เราทำดี เราวางแผนดี ตรงไปตรงมา แต่เพื่อนมาล้วงกระเป๋าสตังค์เรา ความหมายของภาษาจีนมันเขียนไว้อย่างนี้ เจี้ยใช้ ค้าขายแบบตรงไปตรงมา เกียบใช้กูจะแย่งล่ะ พอออกมาอย่างนี้ ความคิดความอ่านการพยากรณ์ ผมก็เลยเขียนมาบอกว่า ค้าขายระวังจะโดนหลอก ถูกต้มมีโอกาสเสียหายเรื่องทรัพย์สินของเราเอง เงินสะสมไปตรวจเช็คบัญชีด้วย ไม่เคยไปดูไม่เคยไปเดินบัญชี พนักงานเอาไปหมุนหรือเปล่า ต้องระวังมีของหาย และถูกคนกันเองหักหลัง นี่คือหลักพยากรณ์ สุดท้ายมาต่อของคนเกิดปีหมู ปีหมูในเดือนนี้ต้องระวัง แม้จะเป็นไหเบ้าบีก็จริง แต่ไม่มีเบ้าตัวกลาง คนเกิดปีหมูที่คุณเคยเชื่อใจ หมูนั้นเป็นคนที่นิสัยเสียอยู่อย่างหนึ่ง ชอบยกยอปอปั้น คนใกล้ตัวใกล้ชิด เกาะแล้วยอกันไปเขาเรียกว่าอวยจนไส้แตก แต่หมูเดือนนี้เจออะไรครับ ทางตำราของจีนเจอปีเกียงมาเจอชิกสัว ปีเกียงคนที่อวยคุณ คนที่ประคับประคองอยู่ใกล้ตัวของคุณ เพื่อนฝูงและญาติพี่น้อง จะพาคุณไปติดคุก แน่ ชิกสัวนั่นคือติดคุกหรือถูกควบคุม อ่านง่ายๆเป็นคำพยากรณ์ แล้วคุณเคยเจอคำว่าตกกระไดพลอยโจรไหม มีคนเอาของมาฝาก สักพักหนึ่งไปแป๊บเดียวตำรวจตามมาจับคุณ นี่แหละครับ คนเกิดปีหมูจะเจอคำพยากรณ์จากจีนสักครู่ ผมก็เลยอ่านยาวไปจนถึง คุณจะมีเรื่องเล็กๆที่ปล่อยวาง แล้วไม่สนใจกลายเป็นลุกลาม จนเกิดเรื่องใหญ่ เหมือนไฟเล็กๆเกิดขึ้นในครัวไม่สนใจ เผลอแป๊บเดียวไหม้ทั้งบ้าน นี่ครับ สอง มีเคราะห์มีถูกหลอกด้วยคนกันเอง ผู้หญิงแบกภาระเหน็ดเหนื่อยเพราะสามีนำเรื่องเข้ามาให้ ให้ระวังเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ นี่คือคำพยากรณ์ทั้ง สิบสอง นักษัตรในเดือนกรกฎาคม ชอบใจ Subscribe กดกระดิ่ง และติดตามผมไป ถ้าไม่ชอบใจฟังแล้วทิ้งมันไปเลย ขอบคุณและขอให้มีโชคทุกท่าน สู้นะครับในยุคนี้ สวัสดีครับ